สวัสดีครับ เช่นเคยครับเมนูไม่งอน้ำมันวันนี้จะมาทำข้าวผัดไข่ หรือข้าวข้าวผัดกระเทียมก็ได้นะครับหรือจะเป็นข้าวผัดเกลือก็ได้ครับแล้วแต่เราชอบเลือก อ่าก็เปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ ใส่น้ำลงไปให้เดือดเดือด อ่าพอน้ำเดือดก็จะใส่เอากระเทียมกับหอมแดงไปโขลกพอหยาบนะครับ กระเทียมไม่ได้แกะเปลือกนะล้างให้สะอาดแล้วโขลกพอหยาบ รอให้กลิ่นมันหอมสักครู่ ผมจะใช้ข้าวกล้องนะครับพอกลิ่นหอมแล้ว นะก็จะใส่ข้าวกล้องลงไป ผัดให้มันร้อน ผมจะเอาข้าวกล้องใส่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ผัดให้มันร้อนนิดนึง แล้วผมก็จะ เตาะไข่ลงไปไข่เป็ด บางคนไม่ชอบก็จะใส่ไข่ไก่ก็ได้นะครับ พอดีไข่ไก่หมดก็เลยใส่ไข่เป็ด นี่มันแตก ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง พอแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่เกลือ ใส่เกลือแกง ลงไปนิดนึง แล้วก็ ผัดให้กันเข้ากัน โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็โรยพริกไทยลงไปนิดนึง โอเคครับกลิ่นหอมฟุ้งเลย กลิ่นหอมมากแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆเมนูสำหรับคนรักสุขภาพ ใครต้องการลดน้ำหนัก เน้นโปรตีน ถ้าคนต้องการลดน้ำหนักให้เน้นโปรตีนเยอะๆคาร์โบให้น้อยๆ ก็เป็นข้าวกล้องก็จะดีมากครับ เมนูนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ